สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆคนรักต้นไม้ คนรักการปลูกต้นไม้ มาพบกับต้นหางลิง และก็หางกระรอกนะครับ ที่เห็นหางที่มีขนยาวๆแบบนี้ ก็คือหางลิง แต่ถ้าหางสั้นแบบนี้ก็คือหางกระรอกนะครับ เป็นไม้ในกลุ่มแคคตัสนะครับ เป็นไม้จาก ทวีปแอฟริกานะครับ ไม้ตัวนี้ เป็นไม้ในกลุ่มเดียวกับแคคตัสหรือกระบองเพชร นี่ครับ ชอบแดด ลำต้นเขายาวยืดจึงนิยมนำมาปลูกเป็นไม้แขวนนะครับ นี่ครับ การขยายพันธุ์ก็สามารถทำได้ง่ายนะครับ สามารถตัดเป็นท่อนๆแล้วนำมาชำในวัสดุเพาะปลูกเลยนะครับ วันนี้จะมาแสดงวิธีการปลูกแคคตัสหางลิงนะครับ ดินที่เตรียมมาปลูกนะครับ ก็เป็น ดินใบก้ามปู ดินใบก้ามปูนี้เหมาะกับไม้ทุกชนิดเลยนะครับนำมาปลูกเนี่ย งอกงามทุกชนิด ส่วนอันนี้ก็เป็นแกลบดำนะครับ แกลบดำเนี่ยก็ช่วยให้ดินไม่จับตัวกันก้อนนะครับ ช่วยให้ดินร่วน เนื่องจากแคคตัสหางลิงและว่าแคคตัสหางกระรอกนะครับ เขาไม่ชอบน้ำขังนะครับ เป็นไม้ชอบแล้ง อ่าส่วนอันนี้ก็เป็นขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวก่อนนำมาใช้ก็แช่เอาน้ำฝาดออกก่อนนะครับ สัก สองสาม คืน ก็ตัวนี้ก็จะช่วยให้ดินมีความชื้นนิดหน่อยนะครับ อ่าวันนี้จะทำการปลูกตัวนี้เลยนะครับ ปลูกเจ้า อันนี้เป็น อ่าน่าจะเป็นหางกระรอกนะครับ ตัวนี้เพราะว่าขนมันสั้น อ่าอันนี้ก็ตัดไว้จนแผลแห้งแล้วนะครับ ก็ตัดทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์ได้แล้วนะครับ รอให้แผลเขาแห้งแล้วนำมาปลูกหรือว่าปักชำนะครับ วันนี้ก็จะนำมาปลูกลงในกระถาง อันนี้เป็นกระถางหกนิ้วนะครับ นี่ครับก็ตักดินที่เตรียมไว้นะครับ ลงไปให้เต็มกระถางเลย อันนี้เป็นดินปลูกแคคตัสหางลิงนะครับ ก็เป็นดินที่ผสมมาแล้ว ก็ส่วนผสมก็จะมีดินใบก้ามปู แกลบดำ ขุยมะพร้าวหรือและกาบมะพร้าวสับในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็กดดินให้เป็นรูนะครับ ใส่ดินให้เต็มกระถางเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็หย่อนเจ้า กิ่งหรือว่าต้น หางกระรอกที่เตรียมไว้นะครับ ก็คือเอาไว้จนแผลแห้งแล้วสามารถนำมาปลูกหรือปักชำได้เลยนะครับ ถ้าแผลเขายังไม่แห้งแล้วนำมาปักชำเนี่ย อ่า มันจะเน่าได้นะครับ แผลแห้งแบบนี้แล้วยังไงก็ติดนะครับ บวกกับ วัสดุปลูกที่มีความร่วนซุย มีความที่โปร่งน้ำขนาดนี้ รับรองครับน้ำไม่มีขัง อ่า น้ำมีความชื้น อ่า ดินมีความชื้นนะครับ แต่น้ำไม่ขัง เพราะว่าเป็นดินสูตรร่วนโปร่ง ร่วนซุย น้ำสามารถไหลผ่านได้สะดวก นี่ครับ อันนี้ทางที่ดีแล้วถ้าหากเพื่อนๆทำการปลูกต้นหางลิงหรือว่าหางกระรอกนะครับ ก็ควรใช้ถุงมือนะครับ เพื่อป้องกันหนามของเขานะครับ มา อ่า ทิ่มหรือว่ามา อ่า ปักเข้ากับมือของเราได้นะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้ใช้มือเปล่าจับนะครับ อ่า ควรใช้ใส่ ควรใส่ถุงมือแล้วก็ทำการปลูกเจ้าต้นแคคตัสหางลิงหรือว่าหางกระรอกตัวนี้แหละครับ นี่ครับ ปลูกเสร็จแล้วก็นำมาแขวนไว้ในที่แดดรำไรนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่แดดรำไรไปก่อนนะครับ พอเราเห็นเขาเริ่มแตกยอดเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ก็สามารถนำไปไว้ในที่แดดจัดหรือว่าแดดปกติได้เลย นี่ครับ แต่อันนี้ อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เป็นไม้ ที่ปลูกโดยการกราฟนะครับ กราฟขึ้นมาจาก ต่อกับต้นกระบองเพชร อันนี้เป็นไม้กราฟนะครับ ก็เป็นไม้ที่ต่อเข้ากับต้นกระบองเพชร อ่า นี่ครับลักษณะไม้กราฟ อ่า ก็เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายอีกตัวนะครับ เพราะว่าเขาชอบแดดนะครับ ชอบแดดชอบ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ต้นแคคตัสหางลิงและหางกระรอก ก็เป็นไม้ที่น่าเลี้ยงน่าสะสมอีกตัวนะครับ ด้วยต้นลำต้นของเขายืดยาวนะครับ ปลูกเป็นไม้แขวนนี้สวยงามมากนะครับ